เอาเปิดประเด็นมาเลย
ย้อนอดีตดิ
หมายบอกแบดบอย
อ่ะ
เออ
คือ
คือเขาเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่เข้าม่านรูดบ่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ตั้งแต่เด็กนะไม่เชื่อถามเขาสิ
คือต้องบอกงี้แม่ณรงค์ผมเนี่ยเป็นเด็กม่านรูดเก่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยทำเกี่ยวกับม่านรูด ไปเช่าเขาอยู่
ไปเช่า
แล้วผมเนี่ยอยู่ตรงนั้นประมาณสิบสาม สิบสี่
ไปเช่าทำเหรอ
ไปเช่าทำทำม่านรูด
ทำโรงแรมม่านรูดเลย
ใช่แล้วผมเนี่ยก็ต้องซึมซับซึมซับบางครั้งพนักงานไม่มีบางครั้งอะไรไม่มีเราก็ต้องไปช่วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเข้ามาทั้งๆที่เราเราไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้
แล้ว อืม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกิจการไปเช็คทำบัญชีหรือไปวิ่งแบบปื๊ดอย่างนี้แล้ววิ่งปิดอย่างนี้
ทำด้วย
ไป
ยังไง
ทำด้วย
ไปทำด้วยไปรูดอย่างนั้นด้วย
ทำด้วย
วิ่งลูดด้วย
แล้วก็ ซักผ้าด้วย
คุณลูดตั้งแต่อายุสิบสี่เลยเหรอ
สิบสอง สิบสาม
สิบสามคุณก็ลูดแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว สิบสอง สิบสามผมใส่แล้ว ผมใส่แล้วใส่ด้วยความจำเป็น
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าอะไรสิ่งรอบข้างสมมติว่าเรานอนเนี่ยแม่พ่อเราจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ตลอดเวลาตุ้ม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  บางครั้งก็จะ นี่ไง ความมาตรงนี้
เพราะสมัยสมัยไม่ใช่มีอะไรหรอก
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเปิดหนังได้ไง
เออ
แล้วมีแทบทุกม่านรูดนะ
เมื่อก่อนเป็นวิดีโอ
เออ
ไอเราก็ต้องกอให้แขกไงเพิ่งไอรถสปอร์ตที่มันคอยหยิบแล้วก็ติ๊บแล้วก็แตะ
อ่าอ่าอ่าไอ้ไอ้เครื่องกออ่ะที่เครื่องกอ
กอไปกอไปบางครั้ง ใช่บางครั้งมันก็จะย้วย
ไม่
คิด
เวลาเราเปิดตรงตรงส่วนกลางแล้วมันไปทุกทุกห้องเลยเหรอ
คืออย่างนี้
ทุกห้องครับมันเชื่อมต่อ
คือ คือ คือบ้านเขาอะอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
คุณพ่อเขาอะทำโรงแรมม่านรูด
ครับ
เมื่อก่อนก็โอ้ยออกมาถ้าออกมาจากเมืองหน่อยนึงเนี่ยทุกคนไปโรงแรมนี้หมดก็รู้จัก
อืม
กับคุณพ่อเขาตั้งแต่
ยังมีอยู่ไหมปัจจุบันในโรงแรมนี้
ขายแล้วนี่
ขายแล้วครับมาทำเป็นวิลล่า
อ๋อ
อัพ
ตอนนี้มาทำเป็นรีสอร์ทเป็นวิลล่าอยู่
อัพเกรดนิดหน่อย
อัปเกรด
อัพเกรดนิดหน่อยแต่ว่าความยังเหมือนเดิม
เฮ้ย
เคยเจออะไรเด็ดๆไหมเคยเจอแบบ
แล้วเออแท็กเคยเจออะไรแบบพลิกๆไหมเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จังจังจังอ่ะ เออ
เหตุการณ์เราเพิ่งรู้ว่าคนเรามันมีไม่กี่อย่างครับอาจารย์โน่อาจารย์นี่รู้สัจธรรมว่าคนเราเนี่ย มันมีความอยากทุกทุกชั่วโมงทุกวินาทีขนาดตอนนั้นพนักงานขาดตอนเช้าหกโมงเช้าผมต้องไปเรียนแต่ผมต้องมาเฝ้าเฝ้าเฝ้าเวรก่อน
อืม อืม
จะมีแบบว่าพวกแบบว่าพวกเหมือนลุงแก่ๆเข้ามาเงี้ยแล้วก็ตามอีกคันมาเงี้ยเข้าห้องกันใช้เวลางานอยากประมาณสิบห้านาที
อ่าอ่า เออ
อ่า
พอสิบห้านาทีเสร็จปุ๊บเขาก็ออก นะฮะนั่นนั่นคือช่วงช่วงแบบว่าตอนเช้า
เป็นชั่วคราวสามชั่วโมง
เป็นชั่วคราวครับผมชั่วโมงละชั่วโมงละสองร้อยชั่วโมง
เออ
ชั่วคราวชั่วคราวนี่มีผ้าห่มให้เขาไหม
ต่อไปห้าสิบบาท ไม่มีไม่มีมีผ้าเช็ดตัว
ไม่มีพวกหาไม่มีผ้าห่มไม่มีพวกหาไม่มีผ้าห่ม
มีผ้าเช็ดตัวกับสบู่ก้อนเล็กๆอันหนึ่ง
สบู่
ครับผม
มีมีผ้าห่มนี่บางโรงแรมต้องขอเพิ่ม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับ ถ้าขอเพิ่มแล้วอันนั้นค้างคืนแม่
ขอขอเพิ่มเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นครั้งคืนถ้าชั่วคราวเขาไม่ให้แต่ว่าบางทีบางทีไม่ค้างคืนก็ขอได้
ค้างคืน ค้างคืนค้างคืนนี้ให้ ก็ขอได้แล้วแต่แล้วแต่จะไปลองตรงไหนก็ได้
ขอได้แต่เราก็เพิ่มตังไป
ครับ
ทำไมพ่อรู้ละเอียดจัง
แหมอย่างไม่เคยเข้า
โอ้
เอาเจ๊เล่าเหตุการณ์พลิกๆให้แม่ฟังก่อนที่ลูกเคยเจอเหตุการณ์พลิกๆอ่ะ
เหตุการณ์มีพี่ก็บางครั้งก็จะมีเมียหลวงมาตาม
โอ้โห
มาตามผัวกลับบ้าน
อย่างนั้นเลยเหรอ
มาตามผัวกลับบ้านแม่คือประมาณสักผมจำได้ประมาณสักประมาณทุ่มสองทุ่ม มาตามแน่นอนว่า
เออ
คือคำว่าพนักงานมันต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าเราจะไม่บอกว่าลูกค้าอยู่ห้องไหน
ไม่ไม่บอกว่าคนคนนั้นอยู่ห้องไหน
ใช่ไม่บอกเราห้ามบอก
ให้ไปหาเอาเองให้ไปหา
อืม
ให้เอาห่างเอาเอง
เอาเอง
แล้วเราก็แบบแอบไปเคาะหรือแอบโทรบอกว่าเฮ้ยพี่ เมียพี่มานะ พี่ออกข้างหลังก่อนไหม
เออ
เออออกข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บของอะไรก็ได้
ยังเมียหลวงมาตามอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้ว เขาจะไปเคาะตามห้องก็ไม่ได้ถูกป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เคาะเขาเปิดดูรถเขาเปิดดูรถ
ไม่ได้ไม่ได้มันเสียมารยาท
อ๋อดูรถ
เปิดม่านดูรถ
บางทีเขาเขาเขาเขี่ยม่านแล้วดูรถรถผัวเขาจอดอยู่ห้องไหนไง
อ๋อ
ใช่แต่ว่าไอ้รถของเราเราก็จะมีแผ่นป้ายทะเบียนปิดไว้
อืมแต่เขาก็จำรถได้อยู่ดีอ่ะ
แต่ก็เจอไหมก็เจอไหม
ถามว่าเจอไหมเจอแต่ว่าแต่ไม่เจอผัวเขาเพราะเราเอาหนีไปแล้ว
เจอด้วย แล้วจะบอกจะบอกให้ฟังนะสมัยก่อนมันไม่มี จี พี เอส นะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
สมัยนั้นคือความสามารถเป็น จี พี เอส ของเมีย
อืม
ซึ่ง เป็นลางสังหรณ์เป็น sixth sense ที่เก่งมาก
เซน
กับสองคือจ้างนักสืบ
ครับ
เออจ้างนักสืบ
สมัยก่อน ห้าพัน แปดพัน เนี่ยนะมันถ่ายรูปทุกกรณีนะ
อืม
มึงทำขนาดนี้ <laughs> ทำไมมึงไม่มาหา มึงหมื่นหนึ่งก็ได้
อืม
นี่ทรงของโรงแรมม่านรูดนะจ๊ะคือทางเข้ามันจะเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงเป็นยังไงครับมันมันมัน
นี่
ตื่นเต้นเหรอตั๊ก
วันที่นุ้ยมึงวันแรกก็ม่านรูดนี่แหละ คือขับรถพาเข้าไปเนี่ยไอ้คนแรกเนี่ยมันจะมีบ่อยพนักงานตอนคืนน่ะมันก็จะฉายไฟเข้ามา
อืม
อ่าครับเรียกเข้ามาป้ามามาแล้วก็อ่าเดี๋ยวห้องถัดไปก็มีไฟฉายต่อไปไอ้คนสุดท้ายเลยทางออกไปเลยครับเต็มครับไป มึงมึงก็ดักตั้งแต่คนแรกก็ได้
อ่าอ่า
เออ
แล้วเราเริ่มเริ่มเจ้าชู้ตั้งแต่ตอนไหน
ผมคือประมาณสิบสามสิบสี่ครับ
เหรอลูกอะนะสิบสามสิบสี่แล้วเหรอ
แม่สมัยก่อนแม่ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยแต่ว่า มันยังเด็กอยู่นะเอางั้นแม่ถามแท็กตรงๆเลยนะครั้งแรกของแท็กเลย
อายุ
ผม
อายุเท่าไหร่
เออ
อายุ
เห็นบอกว่าเคยโทรศัพท์จีบผู้หญิงเนี่ยค่าโทรศัพท์ถึง หกพัน บาท
เราก็โทรศัพท์บ้านแล้วเมื่อก่อนโทรศัพท์บ้านโทรเข้ามือถือมันแพงคุยเป็นชั่วโมงแม่พ่อผมนี่ตบผมแบบแบบไม่ยั้งอ่ะ คิดถึงแหละก็ไม่รู้จะคุยอะไรก็คุยนู่นคุยนี่
ห้ามโกหกนะ ในหกพันเนี่ย มี sex phone ไหม